โรคที่เกี่ยวกับเรื่องของความเสื่อม เข่าเสื่อม หรือว่าโรคแพ้ภูมิตัวเอง โรค เอส แอล อี ดังนั้นทำอย่างไรที่จะทำให้ร่างกายของเราอยู่ในภาวะที่เรียกว่าภูมิคุ้มกันสมดุล อีกหนึ่งกลุ่มอาการที่เป็นมากเหลือเกินนั่นคือเรื่องของข้อเข่าเสื่อม
ครับ
พบเยอะใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเยอะมากคงผมคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงสาเหตุ
ค่ะ
เราเพิ่งจะพูดวิธีการการแก้ไข
ค่ะ
ยังไม่มีใครพูดถึงว่าวิธีการแก้ไขคือไปทำให้เม็ดเลือดขาวสร้างสารภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ค่ะ
นะของเราทำเช่นนี้แล้วก็มีการทดสอบชัดเจนในอาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเราสี่แคปซูลต่อวัน
ค่ะ
ในวันที่สิบห้าก็ตรวจเลือดเม็ดเลือดขาวแล้วก็พบว่าไอสารที่ทำให้เกิดปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยคือสารสามตัวนะครับก็คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา อินเทอร์ลิวคินหกและอินเทอร์ลิวคินสิบเจ็ดนะฮะสารสามตัวเนี่ยทำให้ข้อเข่าเสื่อมทำให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ มันมีมากไป
และ แล้วก็ทำลายกระดูกนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นวิธีการที่เราทำก็คือต้องมีสูตรที่ใช้ลดการหลั่งสารสามตัวนี้
ค่ะ
ในภาพเราจะเห็นว่าจากการที่เรามีสารเท่ากันในระหว่างกลุ่มอาสาสมัครและกลุ่มอาสาของควบคุมนะฮะจะพบว่าสิบห้าวันเนี่ยไอ้กราฟสีแดงซึ่งวัดได้จากเม็ดเลือดขาวของผู้ที่ใช้นวัตกรรมของเราลดลงมาทั้งสามตัว
ค่ะ ชมพูเข้มใช่ไหมคะ คือใช้นวัตกรรม
ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเมื่อต้นเหตุมันหายไป
APCO ค่ะ
อาการดีขึ้นไหมครับย่อมจะดีขึ้นยกเว้นว่าคนคนนั้นมาจากดาวอังคาร
ค่ะ
เพราะเม็ดเลือดขาวของเราเหมือนกันนะครับโอเคทีนี้
อืม
การที่เราลดสารที่ทำให้กระดูกเสื่อมเนี่ยหรือทำลายกระดูกเนี่ยลดลงนวัตกรรมเชิงภูมิคุ้มกันเขาบอกว่าเมื่อเป็นเช่นนี้จะมีกระบวนการสร้างกระดูกเกิดขึ้นเขาเรียกออสซิโอบลาสนะครับซึ่งกินต่อไปเรื่อยๆกระดูกก็จะมีการมีกระดูกพรุนทั้งหลายแหล่ก็จะมีการแก้ไขด้วย
ค่ะ จะแข็งแรงขึ้นไอ้ความพรุนก็จะ
ครับ หมดไป
หมดไป
ครับนะฮะ
นอกจากจะไปลดภูมิคุ้มกันให้มันที่มากไปให้มันสมดุลแล้ว ก็ยังไปทำให้กระดูกมันแข็งแรงขึ้นด้วย
ใช่ครับครับภาพสิบสี่
มีไหมคะคนที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมแล้วมาใช้
ครับ
นวัตกรรม APCO
จริงๆมีเป็นพันเลยนะฮะ
ยกตัวอย่างมาสัก
ดูสักดูภาพสิบสี่นะครับภาพที่สิบสี่และสิบห้านะครับ
สักสิบคนได้ไหมคะ ค่ะ
เราจะเห็นว่ามีทั้งไทยและเทศนะครับสิบเอ็ด สิบสองปีแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยผิดหวังนะฮะจากที่ได้รับความจากเสียงบ่นจากผู้บริโภคเลยนะครับ
อืม อันนี้เป็นกลุ่มที่มีมีชื่อเสียงเรียงนามจริงๆ
แล้วก็
ซึ่งคุณผู้ชมถ้าไปเจอตัวก็สามารถไปสอบถามได้เลย
ครับ ครับ